กับผมพันตำรวจเอกภัทรกร ขาวนวล ในนามหัวหน้าชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติในวันนี้
สักนิด มันทำลายชีวิต ทำลายญาติมิตรทำร้ายสังคม
จริงๆสำคัญที่สุดยาเสพติดจะหมดไปจากประเทศจากประเทศไทยแน่นอนถ้าพี่น้องให้ความร่วมมือครับและอย่าหวาดระแวงครับอย่าหวาดผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าตำรวจผมดีทุกคนตำรวจผมไม่ไม่ดีก็มีแต่มันต้องมีดีเยอะกว่าไม่มีมันถึงจะอยู่ได้จริงไหมครับ โอ้โหเสียงแจ๋วมากเลยเริ่มมีเสียงดังแล้วเริ่มมีเสียงดังแล้วนะได้ไหมครับ แน่นอนผมผมคิดว่าทำได้ฮะเพราะทุกท่านที่มานี่คือเสียสละอยู่แล้ว
ร่วมมือกับท้องถิ่นฝ่ายปกครองสาธารณสุขลงพื้นที่แก้ปัญหา สี่เสาหลักรวมสร้างระบบขึ้นมา ซี พี ที เอส คือโครงการที่พัฒนาสามขั้นตอนก้าวหน้า เพื่อชุมชนยั่งยืน มาเราลุกขึ้นมาอย่าหลงผิดติดยาขอแรงปวงประชาร่วมใจ มาเราลุกขึ้นมาพอกันที่ท่านยามาเป็นพลเมืองสีขาว มาเราลุกขึ้นมาอย่าหลงผิดติดยาขอแรงปวงประชาร่วมใจ มาเราลุกขึ้นมา พอกันที่ท่านยามาเป็นพลเมืองสีขาว ยาเสพติดอย่าคิดไปลอง พี่น้องตื่นรู้กันสักนิด มันทำลายชีวิต ทำลายญาติมิตรทำร้ายสังคม ยาเสพติดอย่าคิดไปลอง พี่น้องตื่นรู้กันสักนิด มันทำลายชีวิต ทำลายญาติมิตรทำร้ายสังคม